คือท่า cable crunch ก็คือท่าฝึกท้องของเรานั่นเองครับ อุปกรณ์ที่เราจะใช้ก็คือเคเบิลนะครับ grip จับนะครับจะเป็นตัวนี้นะครับ บาร์ตรงหรือเชือกก็ได้แล้วแต่คุณถนัดนะครับ แต่โค้ชปูแนะนำว่าถ้าเกิดว่าคุณยังไม่คล่องนะครับ ให้ใช้บาร์ประเภทนี้ไปก่อนนะบาร์ตรงแบบนี้นะครับ จะช่วยให้คุณสามารถ control ได้ง่ายขึ้นเนาะนะครับ วิธีการนะครับ คือเราจะหงายมือจับตัวของบาร์ไว้นะครับ ถอยมาครึ่งก้าวนะครับ ล็อกตัวของอุปกรณ์ไว้หลังศีรษะนะครับ ความกว้างของเท้าเท่าหัวไหล่ เสร็จแล้วเราจะม้วนตัวลงมาเป็นกุ้งเลยครับ ม้วนลงมาปึ๊บหนึ่งนะครับ ผ่อนหายใจเข้า และม้วนหายใจออกนะครับ ผ่อนตัวขึ้นหายใจเข้าครับ ลงหายใจออก ขึ้นหายใจเข้า และม้วนหายใจออกนะครับ จุดหมุนคือสะโพกของเรานะครับ เราจะหมุนมันม้วนเข้ามานะครับ ม้วนเข้าหาตัวนะ ไม่ใช่กดลงพื้นนะครับ ม้วนเข้ามาฟืบแบบนี้นะครับ จะทำให้ท้องทำงาน แต่ถ้าเกิดว่าคุณกดลงนะครับผมเป็นแนวดิ่งลงไปหลังล่างจะทำงานนะครับ ดังนั้นนะครับผมผมนึกไว้ว่าคุณจะต้องม้วนตัวครับปึ๊บม้วนปึ๊บหนึ่งสองสามสี่นะครับนี่คือฟอร์มที่ถูกต้องของท่า cable crunch ครับ